กัดแล้วนะครับ โอ้ตาย ตัวเมื่อกี้ไซส์พอได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ เต็มปาก ก็กัด Hunter บี อาร์ นะครับ โอ้ อ่า ปลาช่อนนะครับ Hunter บี อาร์ นะครับ ก็คือร่องตรงนี้เป็นร่องน้ำเล็กๆทำให้สูบน้ำเนี่ยครับ อ่า ก็ได้ตัวครับ กัดตั้งหลายที ครับผม Hunter บี อาร์ ครับ อ่า สุดยอดมากครับ เหยื่อตกกัดวิ่งไปเลยครับ หลุดหลุดหลุดพอดีครับ คือเหยื่อตกอ่ะ ผมตีไปเหยื่อตกแล้วมันกัดพาสายวิ่งเลยก็งัดสวนเลยครับ ก็กัด Hunter บี อาร์ นะครับ นี่ ปลาช่อนนะว่าไซส์สวยนะครับตัวนี้ อ่า ก็สภาพหมายตรงนี้เป็นคลองครับน้ำน้อยๆ ก็ลองตีดูได้ตัวครับ โอเค Hunter บี อาร์ ครับผม ปลาช่อนครับ สุดยอดมากครับ